แม่นางกวักไม้อยากแย่ ไม้แย่ยอ ปลุกเสียงไห้ตีกลอง ปลุกเสียงหน้าของช้าง สาวอวดอ้างมื้อเว็น สาวฝันเห็นมื้อค่ำ ค่ำบ่ค่ำปันเดิก เดิกบ่เดิกปันตา มาเล่นบาร์บ้านกลาง มาเล่นนางกวักมี ก็มีตาใส ตาใสเป็นตาบะกอก หน้าออกลอกคือซาเข้าเบียร์ สาวอมเกียร์เลียน้ำเลียท่า ลุกจากป่ามาทักมาทาย ไม่ขานหัวบากตักน้ำขึ้นแค แกน้ำขึ้นเฮียน เต้าเยยแม่นางกวัก ไม้อยากแย่ ไม้แย่ยอ ปลุกเสียงไห้ตีกลอง ปลุกเสียงหน้าของช้าง สาวอวดอ้างมื้อเว็น สาวฝันเห็นมื้อค่ำ ค่ำบ่ค่ำปันเดิก เดิกบ่เดิกปันตา มาเล่นบาร์บ้านกลาง มาเล่นนางกวักมี ก็มีตาใส ตาใสเป็นตาบะกอก หน้าออกลอกคือซาเข้าเบียร์ สาวอมเกียร์เลียน้ำเลียท่า ลุกจากป่ามาทักมาทาย ไม่ขานหัวบากตักน้ำขึ้นแค แกน้ำขึ้นเฮียน เต้าเยยแม่นางกวัก ไม้อยากแย่ ไม้แย่ยอ ปลุกเสียงไห้ตีกลอง ปลุกเสียงหน้าของช้าง สาวอวดอ้างมื้อเว็น สาวฝันเห็นมื้อค่ำ ค่ำบ่ค่ำปันเดิก เดิกบ่เดิกปันตา มาเล่นบาร์บ้านกลาง มาเล่นนางกวักมี ก็มีตาใส ตาใสเป็นตาบะกอก หน้าออกลอกคือซาเข้าเบียร์ สาวอมเกียร์เลียน้ำเลียท่า ลุกจากป่ามาทักมาทาย ไม่ขานหัวบากตักน้ำขึ้นแค แกน้ำขึ้นเฮียน เต้าเยยแม่นางกวัก ไม้อยากแย่ ไม้แย่ยอ ปลุกเสียงไห้ตีกลอง ปลุกเสียงหน้าของช้าง สาวอวดอ้างมื้อเว็น สาวฝันเห็นมื้อค่ำ ค่ำบ่ค่ำปันเดิก เดิกบ่เดิกปันตา มาเล่นบาร์บ้านกลาง มาเล่นนางกวักมี ก็มีตาใส ตาใสเป็นตาบะกอก หน้าออกลอกคือซาเข้าเบียร์ สาวอมเกียร์เลียน้ำเลียท่า ลุกจากป่ามาทักมาทาย ไม่ขานหัวบากตักน้ำขึ้นแค แกน้ำขึ้นเฮียน
อ้าว
อ้าว
เข้าแท้ยัง เข้าแท้ได้แหงดู อ้าว ชื่อว่ายังไงเนาะ เข้า
แม่นางกวักมาเข้าเนี่ย เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
เห็นไหม ผู้ชายเห็นไหม
ชาย
อ้าว ผู้ชายชื่อว่ายังไงเนาะ ผู้ชายเนี่ย
เป็นผู้ชายนะ เขาจะฮู้ชื่อว่าจังได
เออ ชื่อว่าจังได พอ พอเขา
พอเขาช้าง
พอเขาช้าง อ๋อ
ตายมันมาทางนี้
โอ้ พอเขาช้างนี่
อ้าว งวดที่แล้วเนี่ย โอ้ย พลาดไปแล้ว
ยอกงู
สมน้ำหน้าหมดเลย ออกตัวเก่า
เขียนตัวเก่าให้ก็ โอ้ ลูกงูเว้ย
ออกตัวเก่า ออกตัวเดิมเนาะ บ่ได้กินซ้ำ ซาซื้อ 16 งวดนี้เขามาขอใหม่เนี่ย งวดวันที่ 16 พฤศจิกา 65 เนี่ย ที่ออกมื้อวันพุธเนี่ย ตกวันพระเนี่ย ขอให้เลขเนี่ยเขา เขียนให้เขาเบิ่งด้วยนะ
เอาตรงๆ เด้อพ่อ
เอาตรงๆ เลย
เออ ตรงๆ ข้อตรงๆ ศูนย์
<laughs>
บ่เข็ดจะบ่ พ่อเอ้ย
ศูนย์ให้ยัง เป็นอย่าง
น้อ ทำไมไปจะตกอยู่
โอ้ย หนูก็ที่มาโดนกินอีกเต้
เอาใหม่ลูก พอ พอ เขียนใหม่ดู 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 เขียนใหม่ดู
โอ้ย
โอ้ มันมาทางนู้น
เออ เขียนใหม่ดู พอ
เนี่ย งวดที่แล้วโดนกินไปตั้งเยอะ
เออ ใหม่พอ เขียนใหม่ดู
เลขอีหยัง อ้าว
เอาใหม่ โอ้ย ในแท้เลยอะ ศูนย์ตัวนี้
เลขไทยเหรอ 06 เหรอ เลขเดิมอีกแล้วเนี่ย
โอ้
ถ้ามันออกอีก
ออกล่างเหรอ แต่ก็ชอบอยู่นะ หนูชอบตัวนี้
โอ้ย ตายแม่นบ่เนาะพ่อเอ้ย คันที่เอาปืนไปยิงประยุทธ์ตายทั้งประเทศเนี่ยล่ะ หมดตายทั้งประเทศเอาเนี่ย
ประยุทธ์ตายแน่เลย
ออกแท้นะ ล่างหรือบน เอ้า
อ๋อ ถ้าล่างก็พอได้อยู่ ข้างบนนั้นประยุกต์ตายอะ
โอ้ ออกล่างมาเด้
ล่าง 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 โอเค
แล้วอันที่ซื้อลงทุนน้อยๆ ได้หลายๆ นะบ่มีได้บ่ อันนี้ต้องตอนมาลงทุนหลายน้อยๆ อันนี้ลงทุนน้อยๆ ได้หลายๆ นะ ให้ลูกให้หลานลองดู
สองตัว
เออ โอ้ ไม่ได้เก่งแห่งแล้วเนาะ
เขาบอกให้พุ่งไปเลย
สี่เหรอ
จัดหนักๆ
240
มีศูนย์อย่างเนาะเนี่ยพอ
เอาใหม่ดู
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่ดู พอ เขียนใหม่ดู เขียนเอา เอาใหม่ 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 เอาใหม่
ดูนะ เบิ่งบ่ออก
เออ เบิ่งบ่ออก ใจเย็น ใจเย็น พอ ใจเย็น
ขยับไปทางนู้น
ใจเย็น เออ
สอง
ใจเย็น
สอง
โอ้ย เมื่อกี้ 240 อะ
เออ เมื่อกี้สี่มันไม่ชัด 220
เอาใหม่ เอาใหม่ พ่อ เอาใหม่ เอาแจม
ๆ เอา อีคนนั้นมันเมา มันตาบ่คัก อีคนนั้นแจม
มันตา
ไอ้บอสมันเมาเบียร์มาน่ะ
มันแจมๆ
เอาไหม เอาเก็บเล็กไข่ก็ได้ เอา
พ่อ เอาตรงๆ เอาแจมๆ ชัด
ๆ มันจังบ่เหมือนกัน
เออ เออ
เลขไทย
สอง พูดอ่ะ
220
เออ 220
โอ้ บาคันเนี้ย โอ้ ชัดเจน บาคันเนี้ยสวยงามแท้ว่าเลขตัวเนี้ย
โอ้
ออกแท้นะ พอ ออกแท้นะ โอ้ โอ้โห แล้วมึงเนี่ย
เขาบอกให้ทุ่มไปเลย แพ้
เอ๊ะ
งวดเดียวโง่สามงวดแล้ว สองงวด
อย่าให้โง่เยอะ
ตัวใดก็เป็นตามักอยู่ แต่อี 06 แล้วบ่เป็นตามักเลย เครียด
ศูนย์ล่างศูนย์บน
มีศูนย์ล่างศูนย์บน
อ้าว ยังไง วางไหน วางไหนดู นี่ก็
ทุ่มละมั้ง ทุ่ม เออ ทุ่มเว้ย
ทุ่ม
ทุ่ม โอ้
โอ้โห
ให้ทุ่มได้หลายบ่เนี่ย
เออ ถ้าได้สามตัวตรงๆ อยากได้อย่าง
ได้ทุ่มได้หลายบ่เนี่ย ทุ่มให้ทุ่มได้หลายบ่
จับเองเนาะ
เออ สามตัวตรงๆ นี่อยากได้อย่างนี้จะทุ่มให้เลยเนี่ย ให้ทุกอย่างเลยนี่ มา
ได้ ได้
โอ้ย งวดนี้
ให้ซื้อได้หลายบ่เนี่ย ให้ซื้อคนจากร้อย
งวดนี้งวดเปล่า
ให้ได้ซื้อคนจากร้อยเนี่ย
ยังมีอยู่นะ หวย 80
นี่ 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 หวย
เปิดดูอยู่
หวยคน เอ้ย คนละครึ่งเป๋าตังค์
ตามใจ
เลขนี้มี
ตามใจ
นี่ นี่
ตามใจ
โอ้ ตามใจ โอ้
วันนี้เขาพูดดีนะ
โอ้
ออกนะ อยากได้อีหยัง
เขาเขียนว่า
ถ้าได้สามตัวตรงๆ เนี่ยอยากได้อีหยังพอ
เขียนดี
ถ้าได้สามตัวตรงๆ เนี่ยพอได้ อยากได้หยัง
ชอบตัวชอบนะ
เลี้ยง
เลี้ยง เลี้ยง
เราชอบนั่นแหละ
เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงอย่างน้อเนี่ย นี่ครับ
เลี้ยงชุดใหญ่
ชุดใหญ่เลย ชุดใหญ่
โอ้ ชุดใหญ่เลยอะ
เนาะ
ชุดใหญ่เนาะ ชุดใหญ่เนี่ย
เหมือนงวดที่แล้วให้
เหล้า เหล้า เบียร์ หวานคาว
ชุดใหญ่
บอก
อย่า
อย่ามาเยอะ อย่ามาเยอะ
คำนี้ไว้
อย่างโง่อีกแล้วว่า
โง่ทุกงวด
โง่นะ พอโง่ด้วยเนี่ย จะบอกโง่เลย ลูกโง่อีกแล้ว
ลูกเนี่ยมันปึก ลูกเนี่ย
เออ ลูกมันปึก มันโง่อีกแหละ
พ่อเอาชัดๆ เอาตรงๆ เนี่ย เออ ลูกเนี่ยมันโง่ โง่ทุกงวด เดี๋ยว
เออ โง่เนี่ย โง่แท้ๆ เลยแหละ
อ๋อ เนี่ย
งวดนี้ งวดนี้รวยเหรอ
บ่
บ่โง่
บ่ได้
งวดนี้บ่ได้
เอา เอา
เนี่ยบ่ได้เนาะงวดเนี้ย พอ
เอา
โอ้ งวดนี้บ่ได้กับควาย ว่าจังซั่นเนาะเนี่ย ถ้าบ่ได้ก็จะเป็นควายเด้อ
เอาไอ้เกียร์เนาะพอ
โอ้
สามตัวตรงๆ แม่บ่อยากเป็นควายแม่ เอาสัดๆ อีกเทียนะนะ สัดๆ อีกเทียหนึ่ง บ่อยากเป็นควายแม่
บางคนเมื่อที่แล้วอีก
อ๋อ
อะไรเก่าเหรอ อะไรเก่า
อะไร
คุณครู
อะไรวะ
อะไรแท้
ตัวเก่าก็มา
เอาใหม่ดู พอเขียนใหม่ดู เขียน
ตัวเก่าก็มา
เอาใหม่ดู พอ เอาใหม่ดู เขียนใหม่ เขียนใหม่
เอาสามตัวพอ
เออ เขียนสัดๆ ใจเย็น ใจเย็น พอ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
สามตัว
เนี่ย
โอ้ย พูดถึงอย่างลูกเนาะ
ย้ำ 06 เลย โอ้
โอ้ย โมโหแฮงเนาะ มึงจะปอเอ้ย โมโหแฮงแต่ละมึงเนี่ย
แต่ว่าตัวเก่าก็มา 06
อยากได้สามตัวพอ
ผมจะไม่ซื้อเพราะเป็น 06 เนี่ย
เอาสามตัวได้ไหม สามตัวไหม สองตัวมันบ่รวย เอาสามตัวพอ
เสียงสวยๆ กันนะ
220
อ๋อ บอกคนอื่นเขาได้บ่เนี่ย คนอื่นเขาถามเนี่ย บอกเขาได้บ่
บ่
ถ้าเกิดเขาถามอะ
ได้
ได้
ถ้าได้สามตัวตรงๆ นะ โอ้โห สุดใจไฟกระพริบเลย
โอ้ย ตรงนี้เลยเว้ย
เอามาเลี้ยงกลางบ้านนี่เลย
เออ อย่างนี้แหละ ตรงที่พ่อเขาอยู่นี่แหละ
เอามาเลี้ยงตรงนี้เลย
เออ
หมูเห็ดเป็ดไก่เหล้ายาปลาปิ้งขนมหวานขาวดอกไม้สวยงาม
แน่นอน
นางรำพร้อม
แน่นอน
มีเมื่อนำมาพร้อม
เนาะ นางรำ เอานางรำก่อน เอานางรำก่อน
แน่นะ
แน่นอน
แน่นอน
อ๋อ ไม่ อันนี้ก็คือแน่นะเนี่ย
เรียกเขาแน่นะ
โอ้ นี่นะ
เออ แน่นะ ต้องให้สามตัวตรงๆ นะ
เออ ถ้าได้สามตัวตรงๆ กันนะ
แน่นะ
ถ้าได้สามตัวตรงๆ นะ
เออ
เหล้ายาปลาปิ้งอาหารหวานคาว นางรำดอกไม้สวยสดงดงาม เออ
ดูอีก
โอ้ย โอ้ย
มื้อนี้อารมณ์ มื้อนี้รุนแรงเอามื้อนี้
มึง
มึง
มึง หัว อย่าโง่
โง่อีกแล้ว หักเลยอะ วันนี้หักเลย
มึงอย่างโง่ เลขแค่สี่ห้าโตหนึ่งม้วน
สาม
กลับนะ 6 กลับ 6 กลับนะ 6 กลับนะ
สาม
ไม่ใช่ไง 60 220
อ้าว อย่าลืมกลับนะ 6 อะ
2220
6 อย่าลืมกลับนะ
ใช่ อยู่ว่ะ อย่างโง่เนี่ย
เออ 6 อย่าลืมกลับนะ
990
ชอบเหมือนกันนะเนี่ย 09
06 09 นะคะ
อย่ากลับ อย่าลืมนะ
แต่คันที่ได้บ่โง่ ลูกยันลูกโง่ 06 เนี่ย
ลูกบอกเอาแท้พอ
เออ ลูกโง่แท้แหละ
ไปซื้อไอ้บรรดา 00 ไอ้พวกนี้มีไอ้เป๋าตังค์อะ 80
9 อะ 9
โอ้โห
หน้า 09
เออ บ่โง่ละพอไอ้งานเนี้ย ลุกสว่างสว่างขึ้นมาละ
ตาส่วงเลยวะ
เดี๋ยวพวกเก็บ 08 พวกเขาเก็บ 08 04 อย่างนั้นนะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ฟ้าวไปเถอะละ
06
เอาใส่ให้แล้วเพราะว่าทาน เออ ให้แท้ๆ อาหารวันข่าวนางรำสวยๆ